สนับสนุนรายการโดย
ปิดผมขาวให้เข้มสนิทติดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคร์บิว
กลากเกลื่อนเชื้อราใช้ลามาโซนครีมของนิวเจริญฟาร์มาซูติคอลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา บริษัทสีไทยซุปเปอร์แวร์จำกัดมหาชน ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายสินค้าเมลามีนและพลาสติก
เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย
ลอลียีน Natural Inspire ผลิตภัณฑ์ลดผมร่วง ชะลอผมหงอก นุ่มสลวย ปลอดสารเคมีอันตราย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ได้เวลาของเล่าข่าวข้นค่ำคืนนี้นะครับเรามาเริ่มกันด้วยข่าวที่ถูกคั่นไปไม่ว่าจะเป็นถูกคั่นเพราะว่ามีการฟอร์มทีมคณะรัฐมนตรีใหม่หรือว่าข่าวถนนทรุดที่สามเสนนั่นก็คือข่าวของพระคึกฤทธิ์
อืม
ความจริงเรื่องนี้ตอนนั้นกำลังเป็นข่าวร้อนที่ฟ้องกันไปมาระหว่างพระกับศรีกานะครับวันนี้เป็นวันที่ศรีกาที่อยู่เยอรมันเป็นคนไทยนะฮะ ได้เดินทางมาให้ปากคำกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปปปนะครับก็คือนางสาวกัญญาภัคชไนเดอร์ ศรีกายุวันนี้เดินทางมาจากเยอรมันเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้ข้อมูลกรณีของ พระคึกฤทธิ์เจ้าวาดวัดนาป่าพง นะครับจังหวัดปทุมธานีหลังจากส่งทนายความร้องทุกข์ให้ตำรวจตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินของวัดนี้ที่มีการโอนเงินไปเยอรมันผ่านศรีกายุ และมูลนิธิ พุทธวจนะโดยตั้งข้อสงสัยว่าอาจเข้าข่ายการฟอกเงิน คุณกัญญาภัคเนี่ยสงสัยว่าพระคึกฤทธิ์จะฟอกเงินนะครับก็ใช้เวลาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านผู้ชมฮะเกือบ